ทุกคนคะวันนี้นะคะอาจารย์มาสาธิตนะคะ การรินสมุนไพรคาวตองนะคะ1ขวดเนี่ยปริมาณ 750 ml นะคะ จะเห็นว่ายาเนี่ยอยู่ตรงคอขวดเลยนะนะคะ เท่าปริมาณจริงนะคะ อันนี้อาจารย์เอาน้ำใส่แล้วก็ติดต่างนะคะ ส่วนแก้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมมันจะมีขีดนะคะ จะมีขีดเนี่ยขีดล่างคือ 10 ml นะคะ ขีดที่2คือ 20 ขีดที่3คือ 30 นะคะสำหรับคนที่มีปัจจัยจำกัดนะคะ อาจารย์ก็แนะนำให้ดื่มนะคะ เช้า 10 นะคะ ก่อนนอน 10 เช้า 10 ก่อนนอน 10 แปลว่าวันหนึ่งเราจะต้องดื่ม 20 ถูกไหมคะอ้าวเรามาดูกันนะคะ อาจารย์จะรินให้ดูนะ รินครั้งละ 20 นะคะ ก็คือ 1 วันนั่นแหละ แล้วเรามาดูกันนะคะว่า 1 วัน วันละ 20 เนี่ย ขวดนี้ขวดใหญ่จะได้กี่วันนะคะ เป็นจำนวนแก้วเลย ริน 20 นะคะ นับพร้อมกัน 1 2 3 4 5 6 7 เกินด้วยเนี่ย 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 เหลือค่ะ 40 วันนะคะ โอเคค่ะ